ผ้าป่า
สามัคคีคือพลัง
เป็นสิ่งดี
ของชาวพุทธ
กลมเกลียว
เหนียวแน่น
ผ้าป่าช่วยให้งาน
สำเร็จ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
อานิสงส์ในการถวายทานในวันนี้เนี่ยขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ร่มเย็น เหมือนสายน้ำ เย็นกายเย็นใจเย็นครอบครัว
วันนี้ทุกท่านได้มาร่วมกัน เพื่อต่อยอด เพื่อสืบสาน เพื่อพัฒนางานวิปัสสนากรรมฐานของวัดบรมสถลเนี่ยให้จำเริญวัฒนาสถาพรยิ่งยิ่งขึ้น คุณโยมเคยสงสัยไหมท่าน เวลาเราจะทำบุญทำไมต้องเริ่มด้วยไฟ และทำไมจึงต้องจบด้วยน้ำ โยมท่านใดสงสัยไหม จะทำบุญอะไรก็ต้องเริ่มด้วยไฟ และบุญนั้นจะสำเร็จลงก็สำเร็จด้วยน้ำ อ้าวท่านใดสงสัยบ้าง โยมสงสัยนะ อ้าวนี่สงสัยเพราะว่านั่งใกล้อาตมาอาจจะเอาใจพระก็ได้ท่าน สงสัยไว้ก่อน โยมวิบูลย์เป็นนายช่างวิศวกรสถาปนิกเคยสงสัยไหมท่าน ทำไมทำบุญทำดีต้องเริ่มด้วยไฟ และจะสำเร็จบุญนั้นต้องใช้น้ำ อ้าวเพราะอะไรท่านฟังให้ดี เวลาเราจะทำบุญใหญ่เวลาเราจะทำพิธีอะไรต้องเริ่มต้นด้วยจุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย การจุดธูปจุดเทียนเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายว่า เราจะเริ่มทำบุญแล้ว เราจะเริ่มประกอบพิธีแล้ว เพราะเทียนเป็นแสงสว่างแห่งพระธรรม ธูปสามดอกก็เป็นพระกรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้า แล้วธูปมีกลิ่นหอม จุดธูปนี่คุณโยมเพื่อบ่งบอกถึงการทั้งปวงว่าพร้อมแล้ว เราจะเริ่มทำความดีและจะเริ่มทำบุญแล้ว เพราะฉะนั้นไฟจึงสำคัญ อ้าวแล้วทำไมว่าจบลงด้วยน้ำเพราะอะไรท่าน ก่อนโยมจะกลับบ้านจะได้อนุโมทนาอิ่มเอมใจต้องทำอะไรก่อนท่าน ฮะ กรวดน้ำ เมื่อคืนอาตมาก็ไปเทศที่งานศพที่เมืองกาญแบบนี้ก็บอกโยมว่าก่อนที่โยมจะกลับบ้านทำอะไรอาตมาทำท่าอย่างนี้เขาตอบว่ารดน้ำศพว่างั้น คนละความหมายกันเลยท่าน เริ่มต้นด้วยไฟเพราะไฟคือแสงสว่าง จบลงด้วยน้ำเพราะคือความ ชุ่มเย็น อะไรก็ตามท่านในชีวิตเราถ้ามีความแสงสว่างชีวิตเจริญ ถ้ามีความชุ่มชื่นชุ่มเย็นชีวิตร่มเย็น วันนี้ท่านทั้งหลายจึงมาร่วมกันเพื่อทอดผ้าป่าสมทบบำรุงค่าน้ำค่าไฟ ธนวัฒโกให้มีทรัพย์ใช้สอยเกษมสัน สิริวัฒโกให้มีชื่อเสียงบรรลือนาน ยัสวัฒโกให้เจริญยศอัคฐานงานที่ทำ พลวัฒโกขอให้เจริญผลกลไกรสุดแก่งกล้า วรรณวัฒโกขอให้เจริญวรรณะงามขมขัน สุขวัฒโกขอให้เจริญสุขทุกภัยไม่ครอบงำโหตุสัพพทาขอให้ญาติโยม ทุกคนทุกท่าน มีความสุข พ้นทุกข์เถิด
เจริญพรท่านธนบดีสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้ก็มีงานทอดผ้าป่า สามัคคีมหากุศลเพื่อเป็นค่ากระแสไฟฟ้า ค่าน้ำและก็ค่าแผงโซลาร์เซลล์ เนื่องจากวัดเราเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่สิบหก อาจจะมีการปฏิบัติธรรมตลอดปี แล้วก็มีคอร์สเจ็ดวันสามวัน แล้วก็คอร์สวันสำคัญต่างๆ ก็จะมีญาติโยมสาธุชนมาใช้น้ำใช้ไฟ ฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการทอดผ้าป่า เป็นการ ถวายค่าน้ำค่าไฟช่วยกับทางวัด ก็เป็นในช่วงเข้าพรรษา ญาติโยมก็จะถวายเทียนถวายหลอดไฟ ทุกปีเราก็จัดมาหลายปีแล้วเพื่อเป็นกองทุนในการ จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็อุปถัมภ์ผู้มาปฏิบัติธรรม ฉะนั้นญาติโยมได้มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดบรมสถลแห่งนี้ก็ขอเชิญชวนเพราะว่าทุกวัดทุกที่วัดเนี่ยมีกิจกรรมหลายอย่าง อย่างเช่นเผาศพผู้ยากไร้ฟรี ถ้าไม่มีตังมาก็เราสามารถเผาให้ได้แล้วก็แจกของผู้ยากไร้ ทุกวันที่สิบแปดของเดือนแจกมาแล้วสามปีกว่า แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่เป็นกิจกรรมการกุศล ใครที่อยากจะร่วมบุญหรือว่าอยากจะทำบุญกับทางวัด หรือว่าอยากจะร่วมกับกิจกรรมทางวัดก็สามารถมาร่วมได้ วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ชมรายการอยู่ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านขออนุโมทนาวัดบรมสถลเดิมนั้นเป็นชื่อวัดดอน วัดดอนหรือชาวบ้านเขาจะรู้จักกันดีว่าในนามป่าช้าวัดดอน เพราะสมัยก่อนคนในเมืองกรุงก็จะเอาศพมาทิ้งที่นี่หรือมาไว้ที่นี่ศพไร้ญาติศพไม่มีญาติศพอนาถามาฝังไว้หลายหมื่นหลายหมื่นศพก็มีการล้างป่าช้า อาตมาภาพก็มีความคิดใหม่ว่า จะเปลี่ยนจากป่าช้าให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็ได้สมใจปรารถนาเราได้มีอาคารปฏิบัติธรรมหกชั้น ให้ญาติโยมสามารถมาปฏิบัติธรรมได้ตลอดแต่ว่าจะมีคอร์สประจำคือทุกวันที่หนึ่งถึงเจ็ดของเดือนแล้วก็คอร์สวันอาทิตย์ต้นเดือนจะมีการถวายสังฆทานอุทิศให้กับบรรพบุรุษอุทิศให้กับพ่อแม่อุทิศให้กับ วัดวาอารามที่เป็นเจ้าวาดอดีตเจ้าวาด หรือว่าญาติโยมที่เคยอุปการะกับวัดแล้วก็จะสามารถทำบุญอุทิศให้ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน อันนี้คือคอร์สและก็อีกคอร์สพิเศษหน่วยงานราชการต่างๆก็มาใช้ที่วัดเนี่ยอย่างมากมายอย่างเช่นทางศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลอาญากรุงเทพใต้ คุมประพฤติและก็นักเรียนโรงเรียนบริเวณแถววัดเนี่ย จะมาใช้สถานที่ปฏิบัติธรรมฉะนั้นใครที่ทำบุญกระแสไฟฟ้าค่าน้ำค่าไฟ ก็จะได้บุญทุกครั้งที่เข้ามาใช้ที่นี่ก็ขออนุโมทนาบุญให้เจ้าภาพญาติโยมทุกคนทุกท่านจงอิ่มในบุญและก็เจริญธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนขออนุโมทนา
ครับ สวัสดีครับ
ในฐานะที่เป็น เขาเรียกโยมอุปัฏฐากที่วัดแห่งนี้รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมบุญในวันนี้ครับ
ครับ ก็จริงๆนี้วัดดอนเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับมากๆโดยเฉพาะเมื่อก่อนในอดีตเขาเรียกว่าป่าช้าวัดดอน ผมว่าน่าจะเป็นวัดที่สะสมหรือเป็นสุสานที่มีศพ นะครับของบรรพบุรุษตั้งแต่หลายร้อยปีเพราะว่าวัดนี้มีอายุยืนยาวกว่าร้อยปีนะเพราะฉะนั้นบรรพบุรุษเก่าๆเนี่ย ถือว่ามาเก็บไว้ที่นี่เยอะมากๆตะกี้ได้คุยกับคนเก่าแก่ที่นี่เขาบอกว่าเมื่อยิ่งเมื่อสงครามโลก ก็มีศพมีอะไรมากมายดังนั้นวันนี้เนี่ย วันเวลาเปลี่ยนเนาะตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในใจกลางเมืองผมว่าวัดที่นี่กำลังพัฒนาแล้วก็ทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมณสถานที่ที่เรายืนอยู่บนนี้ก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งแล้วก็บรรยากาศผมว่า เยี่ยมมากนะแม้กระทั่งกองถ่ายทำขึ้นเนาะขึ้นสื่อสารพลังงานยังรู้สึกว่าแม่แรงกว่าปกติถือว่าเป็นเป็นความพิเศษนะเป็นความเอ่อเขาเรียกว่าโดยเฉพาะวัดดอนแห่งนี้นะครับ
ขอความเจริญในธรรมค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นวันงานประจำปีของสำนักวิปัสสนา วัดบรมสถลหรือว่าวัดดอนนะคะ ที่เราวัตถุประสงค์ในการที่เราได้จัดงานครั้งนี้นะคะ ปีหนึ่งเราจัดครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ เป็นค่ากระแสไฟฟ้าค่าใช้จ่ายอุปถัมภ์งานปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยก็คือในแนวสติปัฏฐานสี่ซึ่งมีประจำทุกเดือนนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดของทุกเดือน แล้วก็มีช่วงกลางๆเดือนด้วยนะคะ แล้วก็มี คณะต่างๆที่เข้ามาใช้อาคารตลอดทั้งเดือนนะคะ อันนี้เราก็เลยจำเป็น ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เพื่ออุปถัมภ์ งานการปฏิบัติธรรม นะคะ เพราะว่าผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านที่มาก็ทำบุญตามกำลังที่ ที่ท่านแต่ละคนนะคะ ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถที่จะ มาร่วมด้วยตนเองที่สำนักก็ได้นะคะ หรือว่าจะโอนปัจจัยมาทางธนาคารก็ได้นะคะ ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นกำลังใจได้อย่างดีให้กับผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ทั้งสำนักนะคะ ที่เราจะได้เดินต่อไป ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ทุกๆเจ้าภาพที่ได้เข้ามาร่วมบุญในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกๆประการเทอญ
ชื่อนงนุชภูไหริลักษกุลนะคะ ตัวแทนของจิตอาสาเด็กวัดดอนนะคะ วัดบรมสถล ซึ่งพวกเรานี้มีความปิติปลื้มยินดีที่ว่าได้มาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ สมใจมากเลยสุดสุดยอดจริงๆที่ว่าเราได้มาร่วมบุญกันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะ ไม่ว่าทุกกรณีหรืองานกิจกรรมอะไรของวัดดอนหรือวิหารตรงนี้พวกเราจิตอาสาร่วมใจเป็นหนึ่ง พวกเรามี มีจิตใจที่เป็นบริสุทธิ์และเป็นบุญมากที่ได้มาร่วม งานในครั้งนี้ด้วยนะคะ พวกเรามีเรื่องของการจุดแต่ละแต่ละจุดนะคะ เรามีหน้าที่กันแบ่งจัดสรรของหน้าที่ของแต่ละจุดกันนะคะ จะมีของกองอำนวยการเกี่ยวกับเรื่องการลงทะเบียนนะคะ ว่าใครเป็นเจ้าภาพนะคะ ว่าแต่ละกองมียังไงมั่ง แล้วอีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนของตัวของจุดสังฆทาน แล้วก็ กฐินไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะผ้าป่าลอยฟ้ากันนะคะและอีกจุดหนึ่งเป็นจุดของประชาสัมพันธ์นะคะของของวิหารปฏิบัติธรรมนี้ค่ะเราจะแบ่งหน้าที่กันเป็นจุดๆนะคะแล้วจุดตรงนี้จะมีการประสานงานกันอย่างดี
สวัสดีนะคะ ดิฉันนางภาวีตนายปีชาวงศ์เกษมนะคะ วันนี้วันดีนะคะ วันนี้วันที่สี่สิงหาสองห้าหกเจ็ดนะคะ วันนี้ กับลูกด้วยมาทำบุญ ผ้าป่า ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ทำวิหารด้วยนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากค่ะ มีความรู้สึกอิ่มอก อิ่มใจ อิ่มบุญ บุญวาสนาได้มาทำบุญทอดผ้าป่าวัดดอนนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็ได้มาทำจิตอาสาที่วัดดอนนะคะ เป็นงานทอดผ้าป่าค่ะ ก็ได้มาช่วยเขาจัดของทำโรงทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกปลื้มปิ่มอิ่มบุญมากเลยค่ะวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง